ดีน้องเขามาเปลี่ยนมือนะครับผม ผมต้องกลับไปกินข้าว ไถได้ 4 ไร่ ก็จะกลับไปกินข้าวนะ พอดีน้องเขาก็มาเปลี่ยนมือนะครับ เสร็จธุระแล้ว อันนี้ก็อยู่ใต้ต้นมะค่าแต้ครับผม มะค่าแต้นะครับ ร่มรื่นดี น่าทำกระท่อมน้อยตรงนี้นะ พูดตามหลัก ก็ยังเหลืออีก 5 ไร่ครับ เหลืออีก 5 ไร่ ไอ้เขียวๆนี่ใช่หมดเลยเนาะ ทางโน้นเขาก็หว่านแล้ว ทางโน้นหว่านแล้ว ก็นาเกือบติดถนนครับ เกือบติดถนนใหญ่ ร่มเย็นครับ วันนี้ดูไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ สภาพอากาศลมเย็นสบาย ก็ได้กินเครื่องดื่มนิดหน่อยนะครับ เครื่องดื่ม สงสัยจะตกอีกแหละวันนี้ดูท่าทางนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับเนาะ รักทุกคนนะครับผม